อธิบดีราชทัณฑ์เผย ทักษิณพ้นโทษวันที่ 31 สิงหาคม 67 นี้นับจากวันรับพระราชทานอภัยโทษวันที่ 31 สิงหาคม 66 จากกรณีที่นายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีซึ่งอยู่ระหว่างการพักโทษณบ้านจันทร์ส่องหล้านับตั้งแต่วันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2567 และจะพ้นโทษได้รับใบบริสุทธิ์ภายใน 365 วัน โดยก่อนหน้านี้ทางนางพงษ์สวาท นีลโยธิน ปลัดกระทรวงยุติธรรมได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าอดีตนายกรัฐมนตรีจะได้รับการพ้นโทษในวันที่ 22 สิงหาคมนั้น เมื่อวันที่ 2 สิงหาคม นายสหการเพชรนรินทร์อธิบดีกรมราชทัณฑ์เปิดเผยว่าสำหรับการครบกำหนดพ้นโทษของนายทักษิณนั้น จะครบกำหนดการพักโทษในวันที่ 31 สิงหาคม 2567 เนื่องจากนายทักษิณได้รับการพระราชทานอภัยเลทโทษเหลือเพียง 1 ปีวันที่ 31 สิงหาคม 2566 ซึ่งจะตรงกับวันเสาร์ที่วันที่ 31 สิงหาคม 2567 ส่วนกระบวนการปล่อยตัวอดีตนายกรัฐมนตรี ขณะนี้เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครได้มีการโอนเรื่องไปยังเรือนจำพิเศษธนบุรี เนื่องจากสถานที่พักโทษ บ้านจันทร์ส่องหล้า อยู่ในพื้นที่ฝั่งธนบุรี ดังนั้นเรื่องใบบริสุทธิ์จะถูกออกให้โดยผบ.เรือนจำพิเศษธนบุรี และจะต้องได้รับการประสานงานจากกรมคุมประพฤติเรียบร้อยก่อน และโดยปกติแล้วทางผู้ต้องราชทัณฑ์จะเป็นผู้เดินทางไปรับใบบริสุทธิ์ที่เรือนจำ เพราะจะต้องมีการลงนามรับรองชื่อนามสกุลของตัวเอง เมื่อถามว่าวันที่ 31 สิงหาคมนี้ตรงกับวันเสาร์ทางหน่วยงานราชการหรือเรือนจำพิเศษธนบุรีจะสามารถเปิดให้บริการออกใบบริสุทธิ์แก่ผู้ต้องขังได้ด้วยหรือ ทางอธิบดีกรมราชทัณฑ์ระบุว่าปกติแล้วไม่ว่าจะเป็นวันใด ทางราชทัณฑ์ก็จะต้องพร้อมในการดำเนินการออกใบบริสุทธิ์ให้แก่ผู้ต้องขังที่จะพ้นโทษ ส่วนลักษณะหรือสาระสำคัญของใบบริสุทธิ์ คือเป็นเอกสารที่ใช้ระบุได้ว่าบุคคลนั้นพ้นโทษแล้ว และสามารถใช้ยืนยันกับเจ้าหน้าที่ของรัฐ โดยเฉพาะในขั้นตอนที่บุคคลนั้นต้องไปทำกิจกรรมต่างๆ มิเช่นนั้นอาจเกิดข้อแคลงใจได้ว่าบุคคลนี้ยังมีชื่ออยู่ในระบบทะเบียนประวัติอาชญากร เช่นกรณีที่ผู้ต้องขังรายใดถูกศาลพิพากษาลงโทษจำคุก 20 ปี แต่พอ 15 ปียังไม่ครบกำหนดกลับได้ออกมาเช่นนี้เป็นต้น ซึ่งเรียกว่าเป็นหลักการบริหารโทษ หากผู้ต้องขังได้รับการเลื่อนชั้น ลดปรับวันต้องโทษหรือพักโทษก็เป็นไปได้ที่เขาจะได้พ้นโทษก่อนกำหนด เป็นสิทธิประโยชน์ของผู้ต้องขัง